รูปก็ไม่ได้ถ่าย โอ้โห เสียใจครับ ตัวที่สามผ่านไป ไปกดทิ้งนะครับ เมื่อกี้วิดีโอตัวที่สาม เดี๋ยว ต้องมีตัวที่สี่นะครับ อืม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ตามไหม ยังไม่ตามนะครับ อือหือ มันฮุบครับ แต่มันไม่อยู่
ไม่โดนขอ
ขอบอกกันเลย หาย โอ้ โดนอีกแล้วครับ อืม ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ของมัน
ตัวที่สี่ของวันครับ
โอ้ติดปากไว้ติดปากไว้ไอ้หนู
<laughs>
อย่า โอ้
หันไฟครับ หันไฟ
อ้าวตัวที่สี่
<laughs>
อ้าว
ตอนนี้ครับ
ใช้กำลังสนุกครับแพ็คแพ็ค
แท็กก็
แพ็คเออ
ตัวที่สี่ของวันครับ
โอ้
คันไฟนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ
อืม
กัดไปไล่กัดอยู่หลายรอบเหมือนกัน สามสี่ครั้งกว่าจะ
กำลังท้องเลยเนี่ย
อืมใช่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 ของใคร
ตั้งท้อง ใช่ปะเหล็กขี้อ่า
ตัวเมียตัวเมีย ดูท่อดูไอ้นี่
ใช่ วันนี้หมายเดียวนะครับ
ปัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไก่ไปตกงนสุดริ้วๆเลยนะครับ แต่เจอตรงนี้ไม่ไปแล้วแหละ ดูแล้ว
นี่นะครับ
อืม
นี่ตัวที่สี่
สี่
ไปโอ้ยโอ้ยงับมือ
<laughs> มันหิวครับ
โอ้
มันหิวช่วงนี้
เออ
โอ้ยขึ้นอีกแล้วครับโน่นนี่
เดี๋ยว เอาใหม่ครับถ่ายแม่งให้แบตหมดไปเลยครับ
อืม <laughs>
เดี๋ยวไปตัดเอา
ปิดแล้วก็ต่อตัวที่สี่ไหม ตัวที่ต่ออะไรนะ
เดี๋ยวนะขอเคลียร์เหยื่อกัน
อ่า
โอ้โหตัวนี้
ไฟล์ครับทำเอง โชว์ไฟล์เลยพี่
นี่นะครับ
นี่ครับ
สุดยอดตัวนี้ เหมือนมาก
อืม ตก ตกกันไฟล์ครับ <laughs> ตกไฟล์ตกไฟล์ ได้แล้ว ตกสนุก Peacock bass เนี่ย Peacock bass ปลาผีเสื้อนะ ฮะ ไฟตัวไฟ ทำเองไงพี่แบบขนสัตว์อะไรพวกเนี้ย ตัวเหยื่อเรานี่แน่ นี่ครับ อุ้ยขึ้นตอนหน้าเลยครับ
หมายนี้ผมบอกสุดยอด
<laughs> สนุกดีครับ ผมขอบอกเลยอย่าขโมยเรือกันมานะมัน <laughs> เอ้าบ่เคยเห็นพ่อผมตกแต่ บ่เคยเห็นพ่อผมตกแต่ เอ้า อือฮึ
โอ้นี่บ้านเหรอ
ใช่
พี่จำเราไม่ได้
ไม่ใช่ดี้ ผมก็ยังว่าอยู่เรียกผมดี้ ไล่อีกไหม ยัง โอ้โห
แล้วเวียนอย่างนั้นมันจะกินตอนไหนอะ
เนี่ยพี่ตอนไล่กลับนี่เนี่ย เดี๋ยวไล่ดู
เขาก็จะไล่หนูหนีเนาะ
มาไหมครับมาไหม
หนูหนีซะนะ
มาไหมยัง อุ้ยตัวที่ห้าครับ <laughs>
ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ตัวที่ห้า
ยอด
ฮุบหน้าเรือตลอด
โอ้โหจะยกอยู่แล้วต้องแท็กแท็กอีกครับโอ้โห แท็กกันจนมือเปื่อยวันนี้
<laughs> โอ้ย ไซส์กำลังดี อืม โอ้ยดื้อหน่อยครับไซส์นี้กำลังดื้อ
โอ้โอ้โอ้
เสียใจครับวันนี้เห็นมาหลายกลุ่มมาก
เป็นไงครับวันนี้กลับไป
<laughs> สวยงาม
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าที่มาหลายกลุ่มเป็นไงกลับไป
โอ้
แห้ว
หน้าหน้าซีดเลยครับ
มาขุดแห้วกันครับไม่ได้ไต หน้าซีด
ไม่เอาอะไรเลย ปล่อยหมดตกเกม สนุกเฉย
ๆโอ้เสียใจ โอเค
ครับตัวที่ห้าครับ <laughs> โอ้เหยื่อ ขนหลุดหมดแล้ว
เริ่ม เริ่มพุนแล้วครับเมื่อกี้นี้สีสีขาวนี่
เอาไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
<laughs> ต้องทำใหม่ต้องทำใหม่
อืม
โทรบอกพ่อที่บ้านให้มาทำ
โอ้ทำทิ้งไว้เยอะ
<laughs> เดี๋ยวลองดู ห้าตัวแล้วนะครับ
บาสได้กี่ตัวนะบาส
ห้าแล้วครับ
แล้วไปไหนหมดอ่ะ
ปล่อยไปแล้ว เกมอะพี่
เกมโปเกมอนป่ะ